สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 อิ่มอร่อย รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่สายตรวจระวังภัยนะครับวันนี้ 6 กันยายน 2556 ครับพบกับคุณวรพันธ์สุขแก้วนะครับและผมวัชรา
ครับ
ตาคำนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีฮะสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะฮะก็วันนี้สายตรวจระวังภัยประจำวันศุกร์นี้นะฮะผมสองคนดำเนินรายการท่านผู้ชมสามารถพูดคุยกับพวกเราได้นะฮะหรือว่าแจ้งเตือนเรื่องที่พวกท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมนะฮะทาง
ครับ ครับ
Facebook ก็อาชญากรรมทันข่าวแล้วก็สายตรวจประชาชนครับ
ครับหรือหมายเลขโทรศัพท์นะครับ 023383636 นะครับขออภัยครับ 023383636 ถึง 7 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ
ครับ
หรืออีกหนึ่งช่องทางหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถพูดคุยกับเราและร่วมจัดรายการกับเราได้ณตอนนี้นะครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอ 023383837 ถึง 9 ครับ
เนี่ยฮะนี่คือสายตรวจประชาชนนะฮะทาง Facebook นะฮะก็รับเรื่องราวร้องเรียนจากพวกท่านครับพวกท่านมีคลิปวิดีโอหรือว่ารูปถ่าย
ครับ
ที่เป็นจุดที่ควรที่ต้องปรับปรุงหรือแก้ไขแล้วก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมก็สามารถส่งมาได้ทางช่องทางนี้ด้วยนะฮะ
ครับก็ไปไลค์กันได้นะครับทางแฟนเพจนะครับสายตรวจประชาชน
ครับ
Facebook นะครับ
ครับเข้าข่าวหน่อยท่านผู้ชมฮะวันนี้มีข่าวหลากหลายต้องเตือนภัยกันครับไปที่จังหวัดชลบุรีจังหวัดชลบุรีเนี่ยคือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีเจ้าของร้านขายของส่ง
ครับ ครับ
นะฮะไปแจ้งความตำรวจบอกว่าร้านตัวเองเนี่ยจะถูกคนร้ายเนี่ยใช้ แฉลงเนี่ยเข้าไปงัดภายในร้านมา5คนกล้องวงจรปิดสามารถจับได้
คือปกตินี่อยู่ ในบ้านตามปกติแต่ว่าคนร้ายอยู่ๆก็มา
มา
งัดเลย
งัดเลยแต่โชคดีฮะคนร้ายไม่สามารถงัดได้แต่นะฮะตรงข้ามบ้าน
โอ้โห
เป็นตู้เติมเงินโทรศัพท์มือถือถูกคนร้ายงัดเอาเงินไปหมดเลยนะฮะนี่เป็นภาพวงจรปิดที่เกิดขึ้นนะท่านผู้ชมฮะร้านขายของส่งแห่งนี้เนี่ยมีทางคุณคมสันโพธิอายุ
โอ้โห
32 ปีเป็นชาวอำเภอศรีราชานะฮะมาแจ้งความบอกว่าช่วงประมาณตี 2เนี่ยมีคนร้ายนะฮะขับรถเก๋งไม่ทราบรุ่นยี่ห้อมาจอดหน้าร้าน แล้วก็มีชายฉกรรจ์ลงมาจากรถเนี่ย3คนแต่งตัวดีสวมหมวกปิดบังใบหน้าใช้ครีมตัดเหล็กขนาดใหญ่พยายามตัดแม่กุญแจหน้าร้านแต่ไม่สำเร็จนะฮะจึงพากันเดินออกไป <coughs> แต่พอผ่านไปได้30 นาที ย้อนกลับมาใหม่ครับย้อนกลับมาใหม่คราวนี้เพิ่มชายฉกรรจ์อีก2คนหนึ่งในนั้นไม่สวมหมวกพยายามจะดึงประตูนะฮะแต่ไม่เป็นผลจากนั้นก็พากันเดินสำรวจบริเวณด้านหลังร้านเพื่อหาทางเข้าไปในร้านครับแต่ก็ไม่สามารถ เข้าไปได้ก็เลยเดินออกไปเห็นว่าคุณคมสันก็ยังบอกอีกนะฮะว่าเวลานั้นเนี่ยตัวเองก็กำลังอยู่ภายในร้านนั่นแหละแต่หลับอยู่นะฮะถ้าหากคนร้ายเข้ามาในร้านได้เนี่ยคาดว่าน่าจะเกิดความสูญเสียเกิดขึ้นแน่นอนเพราะทางร้านเนี่ยมีสินค้าจำนวนมากและหากทางคุณคมสันเนี่ยรู้สึกตัวอาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นแน่นอนนะฮะโชคดีนะฮะก็เลยคนร้ายนี่ไม่สามารถเข้าไปที่ร้านแห่งนี้ได้และ ถัดไปอีก100 เมตรที่ผมบอกไปนะฮะ
ครับ
มีตู้เติมเงินออนไลน์ที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับร้านโยเฟอร์นิเจอร์ถูกคนร้ายใช้คีมตัดเหล็กตัดแม่กุญแจเอาเงินภายในตู้ไปในคืนเดียวเลยนะคาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มคนร้ายคนเดียวกลุ่มเดียวกันที่มาก่อเหตุตระเวนในครั้งนี้
ครับนี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดนะครับที่ร้านขายของส่ง สามารถบันทึกภาพไว้ได้นะครับขณะที่คนร้ายกำลังจะเข้าไปในร้านดังกล่าวขโมยทรัพย์สินออกมาแต่ว่าไม่สามารถที่จะเข้าไปขโมยออกมาได้
กับ กับ
เพราะว่าประตูนั้นมีความแน่นหนานะครับแต่โชคดีนะครับในครั้งนี้ได้กล้องวงจรปิดเป็นอีกหนทางนะครับที่จะทำให้ตำรวจนั้นนำหลักฐานชิ้นนี้นะครับไปในการดำเนินคดีประกอบในการดำเนินคดีได้เพราะว่าจะสามารถติดตามตัวคนร้ายได้อย่าง โดยเร็วได้อย่างแน่นอนนะครับ
ครับมีภาพวงจรปิดอันนึงใช่ไหมคุณวัชรา
อีกที่หนึ่งครับผมพาไปที่จังหวัดลำปางนะครับมีภาพกล้องวงจรปิดเช่นเดียวกันเป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายนี่แหละครับเข้าไปขโมยเงิน
ครับ
ภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ครับ
กลางใจเมืองของจังหวัดลำปางเลยนะครับคุณผู้ชมแต่กล้องวงจรปิดนะครับสามารถบันทึกพฤติกรรมของคนร้ายไว้ได้ซึ่งเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเป็นคนที่เคยมาทำงานอยู่ในปั๊มน้ำมันแห่งนี้แหละครับแล้วก็ย้อนกลับมาก่อเหตุเองนะครับ
โอ้โห นะฮะ
ปั๊มน้ำมันที่ผมพูดถึงนะครับก็คือปั๊มน้ำมันเชียวนะครับตั้งอยู่ที่แยกไฟแดงบอนกลางขออภัยครับแยกไฟแดงดอนปานนะครับของบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดมิตรดีเซลนะครับที่อยู่ถนนพหลโยธินในพื้นที่ตำบลศพตุ๋ยของจังหวัดลำปางนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าในพื้นที่แห่งนี้แหละครับมีการงัดแงะเคาน์เตอร์เงินซึ่งใช้เก็บเงินและเงินทอนของลูกค้าเจ้าหน้าที่ก็ลงไปตรวจสอบปรากฏว่าไปเจอเซฟนะครับที่ใช้เก็บเงินและทอนเงินให้กับลูกค้าที่มาเติมน้ำมันถูกงัดแงะและถอนออกจากเครื่องมาวางไว้กับพื้นนะครับแล้วก็หน้าจอนั้นก็ถูกเปิดทิ้งไว้
นี่ฮะ
อยู่ที่บริเวณประตูเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันตรวจสอบและถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานทราบว่าเงินในเครื่องเซฟนั้นหายไปนะครับแต่จำนวนนั้นอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นักก็ประมาณสัก500กว่าบาทได้ ก็ใช้เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน5ลำปางมาตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงนะครับในการติดตามแล้วก็ตรวจสอบดูว่าจากนี้ไปจะนำลายนิ้วมือแฝงนี่แหละครับไปประกอบในการดำเนินคดี สอบถามคุณอาทิตย์มันกัดนะครับเป็นพนักงานของปั๊มน้ำมันและเป็นคนมาเปิดปั๊มน้ำมันคนแรกบอกกับเจ้าหน้าที่นะครับว่า หลังจากที่มาเปิดปั๊มน้ำมันเวลาประมาณสัก 5:30 ปรากฏว่าพบเซฟถูกงัดแงะและถอดออกจากเครื่องมาวางไว้ในพื้นและจอเครื่องก็ถูกเปิดทิ้งไว้นะครับคิดว่าต้องมีคนร้ายเข้ามาขโมยทรัพย์สินภายในปั๊มอย่างแน่นอน จากนั้นพนักงานคนนี้แหละครับก็ไปสำรวจบริเวณรอบๆของสำนักงานพบว่าประตูออฟฟิศถูกเปิดก็แจ้งให้กับเจ้าของปั๊มมาดูพร้อมกับแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
อืม
ส่วนพยานอีกคนนะครับซึ่งเป็นคนที่เห็นคนร้ายก็คือคุณดีวัย 36 ปีนะครับเป็นชาวไทยใหญ่ที่ทำงานอยู่ที่ร้านขายขนมฝั่งตรงข้ามปั๊มน้ำมันนี่แหละครับบอกว่าเวลาประมาณหลังเที่ยงคืนที่ผ่านมาเห็นคนร้ายเป็นผู้ชายสูงผอม
ครับ
สวมเสื้อสีฟ้าขาวขับรถสีฟ้ามาจอดที่หน้าปั๊มแล้วเข้าไปที่ปั๊มก็ไปด้อมๆมองๆได้สักพักหนึ่งนี่แหละครับจากนั้นก็ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไป
อืม
ส่วนในด้านของคุณศิลาวุฒินะครับเป็นเจ้าของปั๊มบอกว่า คนร้ายนั้นน่าจะเป็นคนที่เคยมาทำงานอยู่ที่ปั๊มน้ำมันเพราะว่ารู้ว่าเครื่องในการเก็บเงินเซฟในการเก็บเงินนั้นอยู่ตรงไหนและมีการใช้งานอย่างไรแต่การตรวจสอบในเบื้องต้น ในการตรวจสอบในเบื้องต้นนะครับพบว่าเงินนั้นหายไปประมาณ500 บาทซึ่งก็เป็นเงินที่ทางเจ้าของปั๊มครับคุณวรพันธ์เอาใส่ไว้ในเซฟ
อืมครับ
ในเคาน์เตอร์เพื่อที่จะให้พนักงานคนที่มาทำงานในตอนเช้าใช้สำหรับถอนเงินให้กับลูกค้า ก็หายไปประมาณนี้แหละครับก็ถือว่าเล็กน้อยแต่ว่าเป็นภัยที่เกิดขึ้นนะครับแต่โชคดีที่กล้องวงจรปิดของปั๊มน้ำมันสามารถบันทึกภาพของคนร้ายไว้ได้นะครับ
ครับอ่ะเรามีรายงานพิเศษเตือนภัยกันหน่อยท่านผู้ชมครับ
ครับ
ไปเตือนภัยกันเกี่ยวกับแก๊งล้วงกระเป๋านะฮะซึ่งทุกวันนี้เนี่ยในเขตกรุงเทพมหานครมีอีกเยอะนะฮะตามแหล่งใจกลางเมืองสุขุมวิททองหล่อก็ยังเป็นอีกหนึ่งช่องทางพื้นที่ที่คนร้ายเนี่ยมักจะก่อเหตุล้วงกระเป๋าได้ง่าย
ครับ ครับ ครับ
นะฮะเดี๋ยวเราไปเตือนภัยเรื่องนี้กันกับคุณแมรี่แบดลี่ครับ
เท่าที่ได้ยินมาก็คือแบบว่าจับได้เลยคาหนังคาเขา
อืม
ประมาณนี้มากกว่าแต่ถ้าโดนไปแล้วนี่ก็หมดสิทธิ์ครับ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีก็เคยเจอเห็นมีคนมารื้อเจอกระเป๋าที่แบบว่าเขาล้วงมาแล้วเงี้ยแล้วก็ใส่ถุงก๊อบแก๊ป สีเข้มๆหน่อยแล้วก็มัดแล้วก็ทิ้งไว้ข้างทางส่วนใหญ่จะโดนทางนู้นแล้วก็โดนร้านที่คนเยอะๆร้านไหนคนแน่นๆเขาก็จะ ฉวยโอกาสเบียดเพราะว่าลูกค้าไม่ระวัง
มิจฉาชีพเหล่านี้ได้แฝงตัวปะปนในสถานที่ต่างๆ และผู้หญิงมักตกเป็นเหยื่อเพราะผู้หญิงส่วนมากมักเพลิดเพลินในการซื้อของจนไม่ทันระวังตัว
ก็วันนั้นก็คือเป็นวันพุธใช่ไหมคะแล้วคือก็วันนั้นฝนตกตาลก็เลยเอาโทรศัพท์อะใส่กระเป๋าแล้วคราวนี้ก็เลยเดินไปเรื่อยๆจนจะออกจนจะสุดตลาดอยู่แล้วอะค่ะก็เลยแวะร้านเสื้อผ้าร้านหนึ่งแล้วจังหวะนั้นก็คือตาลก็ เข้าไปในร้านแล้วตังก็ยืนเลือกกระโปรงแล้วจังหวะที่ตังเลือกกระโปรงอ่ะมีผู้หญิงความรู้สึกก็คือตอนนั้นก็รู้ว่ามีผู้หญิงอ่ะมายืนข้างๆ
ค่ะ
แล้วคราวนี้ตังก็เลย พอผู้หญิงคนนั้นไปตังก็เลยเปลี่ยนใจไปดูเสื้อแล้วจังหวะที่ดูเสื้อแป๊บเดียวไม่ถึง5 นาทีอะค่ะก็เลยจับกระเป๋าดู ก็รู้ตัวว่าโทรศัพท์อะหายไปแล้วก็ตอนที่ตาลไปดูกล้องวงจรปิดน่ะมีผู้หญิงคนที่ดูก่อนตาลอยู่แล้วก็คือเขาโดนล้วงกระเป๋าตังค์แต่ว่าเขาจังหวะตอนที่กอภาพไปดูอ่ะกอวิดีโอไปดูอ่ะตาลโดนก่อนก็เห็นเลยว่าเขาทำแบบเดียวกันกับที่เขาล้วงกระเป๋าตังค์ของผู้หญิงอีกคนนึงก็คือ
อืม ค่ะ
พอเขาได้ไปเขาก็ไปยัดใส่ข้างหน้าเขาก็เดินออกตลาดไปเลยอ่ะก็คือแบบเขาก็คือจะเหมือนกับว่าไงอ่ะเขาก็คือจะเชี่ยวชาญล้วงไปที่ตาลไม่รู้ตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คนร้ายมีทั้งก่อเหตุคนเดียวและทำงานกันเป็นทีม 2-3 คน ขณะที่ลงมือก่อเหตุจะมีเพื่อนร่วมทีมคอยทำหน้าที่ นำเสื้อมาปิดบังบริเวณกระเป๋าของเหยื่อ คนร้ายอีกคนจะใช้โอกาสนี้ขโมยกระเป๋าเงิน ซึ่งใช้เวลาไม่ถึง1 นาทีก่อนหลบหนีไป ค่ะแก๊งล้วงกระเป๋านะคะก็จะเลือกก่อเหตุในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่านค่ะถ้าไม่อยากตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้นะคะก็ไม่ควรที่จะนำของมีค่าอย่างเช่นกระเป๋าเงินหรือโทรศัพท์มือถือไว้บริเวณกระเป๋าด้านหลังนะคะควรที่จะนำไว้ที่กระเป๋าด้านหน้าค่ะแต่ถ้าหากว่าประชาชนท่านใดสะพายกระเป๋าด้านข้างเหมือนดิฉันนะคะเพื่อที่จะเลือกซื้อสินค้าดิฉันแนะนำว่าให้เอาไว้ด้านหน้าแบบนี้นะคะเพื่อป้องกันในการก่อเหตุของกลุ่มคนร้ายค่ะ
การล้วงกระเป๋าเนี่ยจะต้องเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างจะคน พลุกพล่านพอสมควร นะครับ คนพลุกพล่านพอสมควรการระมัดระวังตัวของคนก็จะต่ำ แล้วก็จะทำให้มิจฉาชีพเนี่ยดำเนินการได้ง่าย นี่ส่วนแรกครับส่วนสถานที่ส่วนที่2ก็คือเรื่องของตัวคนเองตัวของเหยื่อตัวของประชาชนคนทั่วไปเองเนี่ย ถ้าเขาไม่ระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นการเก็บกระเป๋าเก็บของมีค่าไว้กับตัวเนี่ยเก็บไว้ถูกที่หรือเปล่าบางคนเก็บไว้กระเป๋าหลังบางคนเป็นผู้หญิงก็เอาไว้ในกระเป๋าสะพายแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็เดินซื้อของปกติ ซึ่งก็จะเป็นโอกาสให้ มิจฉาชีพได้ก่อเหตุได้ง่ายครับผม
บุญมีหยุบแก้วถ่ายภาพแมรี่แบดลี่รายงาน
อืม
ครับเป็นภัยที่เกิดขึ้นรายวันนะครับลักษณะของการล้วงกระเป๋าของคนร้ายมีให้เห็นอยู่บ่อยครั้งตามตลาดนัดหรือว่าห้างสรรพสินค้านะครับเรามักจะเจออยู่บ่อยครั้งแต่ว่าในกรณีแบบนี้นะครับผู้สื่อข่าวของเราคุณแมรี่นะครับก็ได้รับรายงานแล้วก็ได้รับการร้องเรียนมาจากผู้เสียหาย
ครับ ครับ ครับ
บอกว่าเกิดเหตุในลักษณะแบบนี้ขึ้น
บ่อย
มาตรวจสอบหน่อย
นะฮะเป็นเรื่องที่ต้องเตือนภัยครับท่านผู้ชมครับไปอีกเรื่องครับวันนี้ตำรวจนะฮะได้มีการบุกไปจับโรงผลิต
ครับ ครับ
โรงปั๊มซีดีของเถื่อนกลางกรุงท่านผู้ชมฮะ
ครับ
ก็ไปที่ จับกุมนะฮะนายสาระพัววิริยะครับก็ไปอยู่ที่บ้านเลขที่บริเวณถนนบูรณศาสตร์นะฮะในเขตกทมก็เห็นว่าไปเจอเครื่องปั๊มซีดีจำนวน3เครื่องนะฮะคอมพิวเตอร์จำนวน1ชุดแผ่น DVD อีก 3,000 แผ่นมูลค่าความเสียหายก็ประมาณ3ล้านบาท จากการสอบสวนนายสาระคนนี้บอกว่าเช่าบ้านหลังนี้มาประมาณ1ปีแล้วนะฮะจากนั้นก็มักจะลักลอบปั๊มซีดีเถื่อนโดยจะปั๊มแผ่นหนังวันละ 700-800 แผ่นซึ่งแผ่นหนังที่ปั๊มจะมีนายทุนเป็นผู้นำมาให้และจะได้รับค่าตอบแทนเป็นเงิน 1,500 บาท 1,500 บาทต่อวันนะฮะก่อนที่จะมีคนมารับแผ่นปั๊มที่ ไปขายต่อ โอ้โห3เครื่องนะฮะ
อืม
ก็ตำรวจเนี่ยก็แจ้งข้อหาประกอบกิจการให้เช่าแลกเปลี่ยนหรือ จำหน่าย DVD ภาพยนตร์และวิกทัศน์โดยทำเป็นธุรกิจหรือได้รับผลประโยชน์ตอบแทนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะฮะ ก็ยึดของกลางไปความเสียหายเนี่ย3ล้านกว่าบาทอะนะฮะ
โอ้โหเยอะเหมือนกันนะครับ3ล้านกว่าบาทนะครับ จากเรื่องนี้นะครับผมพาไปติดตามเรื่องของการชิงทรัพย์นะครับยังอยู่ที่เรื่องของการชิงทรัพย์ในรายนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจรวบแท็กซี่นะครับซึ่งเป็นคนร้ายไปชิงทรัพย์ชาวพม่า
ครับ อืม ครับ
ตอนนี้จับได้แล้วหลังจากที่เกิดเหตุนะครับก็หลบหนีไปตามพื้นที่ต่างๆแต่ว่าหนีตำรวจไม่ได้นะครับจับได้ในที่สุด ตำรวจที่จับได้คือตำรวจของสน.บางเสาธงนะครับจับกุมนายชัยรัตน์ศรีสันวัย 45 ปีนะครับตามหมายจับศาลจังหวัดตลิ่งชันในข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธมีดนะครับซึ่งก็ได้ของกลางเป็นอาวุธมีดปลายแหลมยาวประมาณสัก 20 เซนติเมตรใบเสร็จซื้อขายทอง 1 เส้นรถแท็กซี่ 1 คันเป็นรถแท็กซี่ที่นำไปก่อเหตุซึ่งจับกุมได้ที่บริเวณแยกวุฒากาศขณะที่ผู้ต้องหานั้นกำลังจอดรถรอผู้โดยสาร เจ้าหน้าที่บอกว่าในการติดตามจับกุมครั้งนี้นะครับสืบเนื่องจากวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมานี่แหละครับนางมักไข่วัย 37 ปีเป็นชาวพม่าเดินทางเขาแจ้งความว่าถูกแท็กซี่คันดังกล่าวที่ขึ้นมาจากบริเวณตลาดบางแคเพื่อที่ให้ไปส่งที่บ้านพักย่านพุทธมณฑลสาย 2 ก่อนที่ผู้ต้องหาจะทำทีขับรถวนไปวนมาหลายชั่วโมง โดยไม่ยอมให้ผู้เสียหายลงจากรถ แล้วก็มีการใช้อาวุธมีดนะครับจี้เข้าไปที่คอข่มขู่ให้ส่งทรัพย์สินเป็นสร้อยคอทองคำหนัก 1 บาทและเงินสดอีก 4,000 บาท ในบริเวณหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่ของ พุทธมณฑลสาย 1ก่อนที่จะไล่ผู้เสียหายลงจากรถแล้วขับรถหนีไปอันนี้คือหลังจากที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
อืม ครับ
สอบถามนายชัยรัตน์ผู้ต้องหานะครับบอกว่าเพิ่งขับรถแท็กซี่ได้ประมาณ 1 เดือน โดยก่อนหน้านี้ได้ขับรถเป็นพนักงานของบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งแต่ว่างานหนักก็เลยลาออกมาขับแท็กซี่ครั้งนี้ยอมรับว่าทำไปเพราะว่าติดไฮโลและเป็นหนี้อยู่หลายหมื่นบาท อีกทั้งยังติดค่าเช่าแท็กซี่อีก 10 วัน แต่สุดท้ายนะครับเมื่อทำงานแล้วก็ได้เงินไม่มากเท่าไหร่นักก็นำเงินไปเล่นการพนันจนหมดตัวทุกครั้ง ครั้งนี้เห็นว่าผู้เสียหายมีสร้อยคอทองคำหนัก
ครับ
ใส่มานะครับล่อหูล่อตาและที่สำคัญเห็นว่าเป็นคนต่างด้าวดูท่าทีดูเหมือนกับว่าไม่มีการตอบโต้ใดๆ ก็เลยใช้วิธีการขับรถวนไปมาตามวงเวียนใหญ่ชิงทรัพย์ไปนะครับเป็นสร้อยคอทองคำหนักประมาณสัก 19,510 บาทก่อนที่จะนำเงินส่วนนี้ไปเล่นการพนันอีกครั้งหนึ่งจนหมดตัวนะครับ
อืม
ในส่วนของผู้กำกับสน.บางเสาธงนะครับก็พูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับบอกว่าในการติดตามคดีนั้นที่ผ่านมาก็มีการติดตามคดีอยู่ตลอดเวลา
ครับก็เห็นว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยคนร้ายเนี่ยพอเกิดเหตุกับสาวพม่าคนนี้ก่อเหตุเสร็จก็ยังขับรถปกตินะฮะไปรับส่งลูกค้าปกติแล้วก็ชุดสืบสวนเนี่ยก็ไปเจอรถต้องสงสัยเนี่ยก็เลยมีการหาเบาะแสนะฮะจากภาพวงจรปิดที่แท็กซี่คันนี้เนี่ย <coughs> วิ่งผ่านกล้องหลายตัวก่อนก่อเหตุนะฮะก็เลยอยากจะฝากบอกว่าหากมีผู้ใดเคยถูกชายในภาพ ชิงทรัพย์หรือกระทำการใดๆให้มาดูตัวได้นะฮะที่สน.บางเสาธงเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาว่าชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธมีดโดยใช้ยานพาหนะเพื่อการกระทำหรือพาทรัพย์นั้นไปเพื่อให้พ้นการจับกุม
ไปต่อที่เรื่องของ DSI กันบ้างนะครับ
ครับ
วันนี้ DSI มีการเข้าไปค้นคอนโดแห่งหนึ่งในพื้นที่ซอยสุขุมวิท 16 นะครับในการหาหลักฐานหลอกไฮโซ
ครับ
เข้ามาร่วมทุนของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเข้าตรวจค้นห้องชุดเป็นคอนโดมิเนียมนะครับภายในซอยสุขุมวิท 16 ซึ่งเป็นบ้านพักของนางฉันทนาและนายสิทธิชัยสัทธานนท์สองสามีภรรยาที่เป็นผู้ต้องหาที่ 1 และที่ 2 ในคดีฉ้อโกงประชาชน ในคดีนี้ DSI ได้รับการร้องเรียนจากผู้เสียหายประมาณ 20 คนว่าถูกผู้ต้องหาชักชวนให้ร่วมลงทุนกับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ที่มีลักษณะเป็นการกู้ยืมเงิน โดยเสนอค่าตอบแทนเป็นเงินปันผลจำนวนมากนะครับคุณผู้ชม ภายหลังจากที่ลงทุนผู้ต้องหาก็ไม่จ่ายเงินให้ตามที่ตกลงกันไว้ และจากการสอบสวนของ DSI พบว่าผู้ต้องหาประกอบอาชีพเปิดเป็นร้านขายน้ำอยู่ที่โรงพยาบาลและได้หลอกลวงผู้เสียหายให้นำเงินนี่แหละครับมาลงทุนในธุรกิจเกี่ยวกับการนำคนไข้ชาวพม่ามารักษาที่โรงพยาบาลดังกล่าวโดยจะมีการจ่ายเงินปันผลเป็นรายเดือนร้อยละ8 ถึง 15 ของเงินลงทุนต่อเดือน
ครับ
ซึ่งเงินลงทุนนั้นจะนำไปเป็นค่ารักษาพยาบาลชาวพม่า เมื่อมีการรักษาพยาบาลเสร็จสิ้นนะครับก็จะจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาล ผู้ลงทุนก็จะได้รับผลประโยชน์จากโรงพยาบาลทำให้ผู้เสียหายหลายรายหลงเชื่อและโอนเงินเข้าบัญชีของผู้ต้องหาทั้ง2รายรวมเป็นมูลค่ากว่า107ล้านบาท
นะฮะก็เห็นว่าทางพันตำรวจเอกนิรันดร์เนี่ยก็บอกว่าคดีนี้เนี่ยถือเป็นมิติใหม่ของ DSI เลยนะฮะที่มีการร่วมกับทางปปง.เข้ามาตรวจสอบเส้นทางการเงินโดยตั้งเป้ายึดอายัด อายัดนะฮะทรัพย์ทุกรายการที่ได้จากการฉ้อโกงเพื่อไม่ให้มีทรัพย์สินเหลือไว้นะฮะยอมรับว่าการตรวจค้นครั้งนี้ของ DSI ไม่ได้หลักฐานใดๆเพิ่มเติมเลยนะฮะเพราะผู้ต้องหาไหวตัวทันแต่อาจจะขออายัดห้องชุดดังกล่าวไว้หากพิสูจน์ได้ว่าเป็นทรัพย์ที่ได้จากการกระทำผิดนะฮะซึ่งผู้สื่อข่าวของเราก็รายงานว่าปฏิบัติการครั้งนี้นะฮะเป็นไปในทางลับสุดยอดเลยเพราะมีการปกปิดสถานที่และก็เป้าหมาย โดยนัดสื่อมวลชนให้มารวมตัวกันที่หน้าอาคาร DSI ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ก่อนนำกำลังพร้อมหมายตรวจค้นในเวลา 10 โมงนะฮะซึ่งผลการตรวจค้นก็ไม่พบหลักฐานแม้แต่ชิ้นเดียวเนื่องจากคดีนี้ DSI ทำการจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้ง2รายแล้วแต่เกือบ 2 เดือนมาแล้ว
ครับ
นะฮะก็ห้องเนี่ยก็ถูกปล่อยร้างแล้วก็การไฟฟ้านครหลวงเนี่ยก็ได้ถอดมิเตอร์ไฟออกไปแล้วด้วยเช่นกันนะฮะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ต่างจังหวัดที่เรานำมาพูดคุยกันในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามเรื่องของศูนย์ควบคุมทรัพยากรน้ำที่เกาหลีใต้
ครับ ครับ
ซึ่งคุณวรพันธ์ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับพร้อมกับติดตามความคืบหน้าคดีของอดีตพระเณรคำครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ครับ